สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 16-22 ตุลาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะบอกถึงความมั่นคง การที่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถึงแม้จะเริ่มเกิดขึ้น หรือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นก็ตาม การปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงนะคะ พอใจในสิ่งที่เป็นการรักษาพื้นที่หรือมีความปลอดภัยในใจเกิดขึ้นได้ เรื่องของการงานเกี่ยวกับธุรกิจการงานมีโอกาสเจริญก้าวหน้า ดึงดูดโชคจากการทำงาน การลงทุนต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสวางแผนนำไปสู่ความสำเร็จ ด้านการเงินสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นอิสระจากปัญหาการเงิน มีความพอใจในสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ บางรายก็จะดึงดูดโชคลาภเงินก้อนเงินมรดก ด้านสุขภาพนะคะ แข็งแรงพร้อมลุยงานใช้ชีวิตเต็มที่ คนโสดสัปดาห์นี้อาจจะมีข่าวดีเรื่องของความรัก ถ้าพบรักนะคะ คนที่อายุห่างกันอ่อนกว่าแก่กว่าก็ถือว่าถูกโฉลก ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว คู่ไหนที่ดูใจกันมานานก็มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงาน ประกาศข่าวดี ความรักมีความโรแมนติกนะคะ มั่นคงทางใจเกิดขึ้น รวมถึงการซื้อของชิ้นใหญ่เข้าบ้านนะคะ ซื้อของร่วมกัน อาจจะเป็นเรื่องของรถ ยานพาหนะ บ้านเรือน คอนโด หรือว่าสิ่งที่อยากได้นะคะ จะมีการเซอร์ไพรส์กันเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ